สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยนะครับในเรื่องของดวงชะตา นะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับ ของชาวราศีพฤษภนะครับเป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหรือชาวลัคนาราศีพฤษภนี่นะครับคือผู้ที่เกิดวันที่นะครับ14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายน ว่าดวงของท่านหลัง จากที่ดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง นะครับเกิดขึ้น จะเปลี่ยนแปลง จะดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทิศทางใดดีนะครับ ซึ่ง ในช่วงวันที่ 29 มีนาคม 2564 นี่นะครับดาวพฤหัส จะมีการโคจรก็คือจรไปทับในภพกัมมะ ของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงวันที่ 29 มีนาคม จนถึงวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับ จะส่งผล ต่อชาวราศีพฤษภอย่างไงนั้น ซึ่งดาวพฤหัสบดีนี่นะครับถือได้ว่าเป็นดาวที่เรียกว่าดาวสุภเคราะห์ ก็คือเป็นดาวแห่งคุณงามความดี เป็นดาวที่นำสิ่งดีๆ เข้ามาหา ท่าน เข้ามาหาเจ้าของราศีเจ้าของลัคนา เจ้าดวงชะตาของท่าน นะครับ ซึ่งพอดาวพฤหัสโคจรทับนะทับภพกัมมะ ในภพการงานของชาวราศีพฤษภจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับการงาน มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะครับไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพการงานอะไร การปฏิบัติงานการมีภารกิจต่างๆการดำเนินการทำกิจกรรมโครงการโปรเจกต์ต่างๆนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะนะครับถ้าพูดถึงคนที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขาย นะครับหลังจากในช่วงที่ผ่านมา คือกำไรอาจจะมีไม่มาก นะครับเพราะสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่หลังจากวันที่ 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปจนถึงในช่วงเดือนกันยายนนี่นะครับ ท่านจะมีกำไร นะครับได้รับผลตอบแทนได้รับกำไรในเรื่องของ อาชีพการงานของท่านนะครับในเรื่องของการค้าขายที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพิ่มมากขึ้นได้รับกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับถือว่า บางคนบางท่านลงทุนไปนิดนึงก็อาจจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัว มีการขยายกิจการอะไรนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ มีการใช้ สื่อออนไลน์อะไรต่างๆนะครับสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเข้ามาช่วย นะครับจะทำให้ ในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการประกอบอาชีพของท่านเนี่ยนะครับมันดีขึ้น และก็ท่านที่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หน้าที่การงาน นะครับโดยเฉพาะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนี่นะครับ ในช่วงเดือนมีนานะครับท่านที่กำลังที่จะรอผลนะครับ ย้าย หรือร้องขอไปแล้วนะครับเขายังพิจารณาไม่แล้วเสร็จนี่นะครับในช่วงเดือนมีนานะครับก็มีเกณฑ์ ที่ท่านจะได้โยกย้ายจะได้เปลี่ยนแปลงงาน ไปตามที่ท่าน ร้องขอไปตามที่ท่านเขียนขอไปในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นนะครับก็คือมีโอกาสได้ย้ายตามที่ท่านปรารถนาตามที่ท่านร้องขอไปนะครับสำหรับข้าราชการ มนุษย์เงินเดือน และก็นะครับสำหรับ นะครับ บางคนบางท่านไม่ได้เปลี่ยนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหน้าที่การงานนะแต่ จะได้ขยับขยาย นะครับ ภาระงานที่มีความสำคัญขึ้นหัวหน้าผู้จัดการ นะครับเขาอาจจะมองเห็นความสำคัญของท่านนำงานที่มีความสำคัญนะครับมาให้ท่าน ได้ทำมา ให้ท่านได้ปฏิบัติ แล้วมันจะเกิดผลสำเร็จแน่นอนนะครับ และก็ส่วนคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายนะครับได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานในทางที่ดีขึ้นที่สูงขึ้นนะครับอันนี้คือในเรื่องของการงานนะครับ คือดาวพฤหัสนะครับที่โคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งจรไปทับภพกัมมะของชาวราศีพฤษภจะส่งผลในเรื่องของการงาน นะครับเป็นส่วนใหญ่เลยจะส่งผลในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภให้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นย้ำว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าท่านตอนนี้อาจจะคิดโครงการโปรเจกต์นะครับหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรที่ท่านยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ ในช่วงนี้แหละครับหลังวันที่ 29 มีนาคม ปักเสาเข็มลง เสาเข็มได้เลยนะครับลงฤกษ์ตอกฤกษ์ได้เลยนะครับ ท่านทำแล้วจะประสบความสำเร็จโครงการต่างๆจะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานจะดีขึ้นอาชีพการงานจะดีขึ้นคนที่ไม่มีงานตกงานในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมเลยหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนี้นะครับท่านไปสมัครงาน นะครับ ไปยื่นพอร์ตไปสัมภาษณ์ ก็มีโอกาสสูงนะครับมีโอกาสสูงมีเกณฑ์สูงที่ท่านจะได้งานตามที่ท่านไปสมัครไปสัมภาษณ์ในหน่วยงานที่ท่านต้องการอยากจะไปทำงานนะครับ คือมันจะมี สิ่งดีๆเข้ามานะครับสำหรับชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะหลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรทับนะจรไปทับภพการงาน โคจรเข้าสู่ราศีกุมนะครับจะส่งผลดีต่อชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานเป็นส่วนใหญ่ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอให้ชาวราศีพฤษภก็จงประสบความสำเร็จนะครับตามความมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเฮงเฮงรวยๆต้อนรับตรุษจีนกันเลยทีเดียวขอบคุณและสวัสดีครับ